ก้าวใหม่ของโครงการหลวงภายใต้พระวิสัยทัศน์และพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้ยังคงขับเคลื่อนความสำเร็จลงสู่ราษฎร เพื่อร่วมกันสืบสานรักษาต่อยอดพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นขึ้นไป พร้อมกับดูแลทรัพยากรธรรมชาติอย่างมั่นคงและยั่งยืน ฝิ่น ความยากจนและป่าบนพื้นที่สูงถูกทำลาย คือปัญหาต่อความมั่นคงของประเทศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานโครงการหลวงเพื่อช่วยเหลือราษฎรบนพื้นที่สูงให้มีอาชีพสุจริต มีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่เป็นหลักแหล่ง ซึ่งส่งผลให้เกิดความมั่นคงแก่ประเทศในระยะยาว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาต่อยอด การดำเนินงานของโครงการหลวงให้มีความต่อเนื่อง เพื่อความผาสุกของปวงชนชาวไทย
รัชกาลที่สิบท่านก็ส่ง แบ่งเป็นกรรมการเป็นสองส่วน นะครับก็คือกรรมการบริหารกับกรรมการมูลนิธิให้ผมดูเป็นประธานกรรมการมูลนิธิ แล้วก็ท่านกรรมนาถเนี่ย เป็นประธานกรรมการบริหาร เราจะมีการประชุม เอ่อเขาเรียกประชุมกลั่นกรองโครงการทุกเดือนเดือนละครั้งในโครงการ ปรับปรุงพิจารณาโครงการต่างๆ
มุ่งมั่น สืบสาน รักษา ต่อยอด งานวิจัยพัฒนาคนและชุมชน โครงการหลวงให้มีความรู้ พยุงตัวได้ มีความเจริญและสามารถพึ่งพาตนเอง รักษาดิน น้ำ และป่า ให้เป็นประโยชน์อย่างยั่งยืน หนึ่งในยุทธศาสตร์การพัฒนาของมูลนิธิโครงการหลวง เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติงาน และสนองพระราชปณิธาน และพระราชประสงค์อันสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติระยะ ยี่สิบ ปี เพื่อขับเคลื่อนโครงการหลวงแห่งรัชสมัยสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน
ด้วยนโยบายของมูลนิธิโครงการหลวงนะครับว่าว่าเราเราเราคิดว่า นะเราจะจะจะมีแค่สามสิบเก้าศูนย์ นะครับแต่ว่าการขยายผล นะเราจะมีส่วนราชการ นะซึ่งซึ่งเราเรียกว่าสถาบันพัฒนาพื้นที่สูง นะครับที่ที่ขึ้นอยู่กับกระทรวงเกษตรนำผลสำเร็จของโครงการหลวงไปขยายผล
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทั้งสองพระองค์ทรงมีพระราชปณิธานมุ่งมั่นเพื่อการสืบสานรักษาต่อยอดสร้างประโยชน์สูงสุดถ่ายทอดขยายผลความสำเร็จของโครงการหลวงเพื่อเสริมสร้างชีวิตความเป็นอยู่ของปวงประชามาอย่างต่อเนื่อง
ปัจจุบันนะคะเราส่งเสริมเกษตรกรใน สามสิบเก้า ศูนย์ หก จังหวัดทางภาคเหนือ เรามีเกษตรกรที่อยู่ภายใต้การดูแลของโครงการหลวงเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รายค่ะเราได้ยกระดับคุณภาพชีวิตนะคะโดยการสร้างรายได้กับเกษตรกรมากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทค่ะแล้วก็สินค้าของเกษตรกรเองเนี่ยเรายกระดับคุณภาพมาตรฐานนะคะ ได้รับรองมาตรฐานทั้งในและต่างประเทศมากกว่า สิบสอง มาตรฐาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้การันตีได้ว่าสินค้าของโครงการหลวงนี่มีความปลอดภัย แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ
ผลแห่งพระมหากรุณาธิคุณได้สะท้อนผ่านเสียงจากปวงประสบกนิกรราษฎรชาวไทยภูเขาบนดอยสูงได้พบกับความสุขความอุดมสมบูรณ์ทั้งคนและผืนป่า
ทางมูลนิธิโครงการหลวงได้มาส่งเสริมเรื่องกับปลูก เกษตรอินทรีย์นะครับพืชอินทรีย์นะครับณปัจจุบันจากที่เดิมทีในพื้นที่เป็น พื้นที่ที่ทำไร่หมุนเวียนหรือไร่เลื่อนลอยก่อนแล้วมีไร่ฝิ่น ครับปัจจุบันเราก็มีทำเกษตรอินทรีย์เนาะทำให้ชุมชนมีรายได้ มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ รอเก้าถึงรอสิบที่ทำให้วิถี ชุมชนดีขึ้น
และด้วยพระมหากรุณาธิคุณวันนี้องค์ความรู้ที่มูลนิธิโครงการหลวงได้รับพระราชทานคือก้าวใหม่แห่งรัชสมัยคือสมบัติทางปัญญาอันล้ำค่าของแผ่นดินสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนแก่ชาวเขาชาวเราและชาวโลกสืบไป ภายใต้พระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานให้แก่โครงการหลวงนั่นคือการนำผลสำเร็จจากงานวิจัยพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์จากงานวิจัยต่างๆลงสู่เกษตรกรบนพื้นที่สูงเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับผลิตภัณฑ์ที่ราษฎรสามารถนำไปจำหน่ายและสร้างรายได้อย่างมั่นคงสวัสดีค่ะ